ผมก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนด้วยนะครับ ก็ นี้เรามาอยู่ในเกม Unturned กัน วันนี้เราจะมา test ระบบนะครับ ก็ อย่างแรกเลย ซอมบี้ มันฉลาดขึ้นครับ ปกติสมมติเราอยู่นี้ใช่ไหมครับ แล้วมันอยู่นี้มันก็จะเดินอ้อมมาตรงนี้ เพื่อเข้าประตูมาหาเรา ใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ย มันเดินข้ามมาได้เลย เมื่อกี้ที่เห็นมันเดินออกมาใช่ไหมครับ ถ้าเห็นย้อนกลับไปดูใหม่ โอเค โอเคครับ ส่วนเรื่องไอเทมก็ ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ ไอเทมก็ถือว่ายังน้อยอยู่ ส่วนไอเทมไหนที่มันมีนะครับ ก็จะหาง่าย ง่าย ง่ายจริงๆ เนี่ย อย่างอันเนี้ย ที่ผมเก็บมาเมื่อกี้ ไอ้ลูก ไอ้แม็กกระสุน100นัดอะ หาง่ายๆ เนี่ย เดินไปเดินมาก็เจอแล้วครับปืน นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอยู่ในเมือง ลืมกินอาหาร นะครับ อาหารเวลากินมันก็จะลดไปเยอะมาก จริงๆ มันก็จะมีรถให้ขับด้วยนะครับ อันเนี้ย แต่รถรู้สึกมันจะมีอยู่อย่างเดียวอยู่ แบบเดียว รถอยู่แบบเดียว ผมจำไม่ได้แล้วผมขับไปจอดหมดน้ำมันไว้ตรงไหนเนี่ย อยู่แถวนี้แหละมั้งครับ ไม่ไปไกลกว่านี้หรอก แล้วเราจะหาน้ำมันไปเติม ไม่รู้มีถังน้ำมันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย โอเคนะครับ อย่างที่เห็นเมื่อกี้ใช่ป่ะครับ ก็ซอมบี้มันจะเวลายิงก็มันจะปลิว มันจะสมจริงมาหน่อย หน่อยนึง ก็ถือว่า โอเค ใช้ได้อยู่ จากปกติที่เวลาเราฆ่าซอมบี้อย่างเงี้ย ซอมบี้ก็จะลงไปนอนเลยครับ ก็ตอนนี้มันก็จะไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะแบบค่อยๆลงไปนอน โดนผิว ไหว นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยเห็นป่ะครับ ว่าแบบตัวมันจะอ่อนปวกเปียกไปหมดเลยตอนตาย นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองล่อซอมบี้สักตัวหนึ่งครับ เฮ้ย <laughs> เนี่ยครับ เนี่ยสมมุติเวลาเราโดดเข้าเนี่ย ปกติมันจะอ้อมเข้าประตูหน้าบ้านครับ แต่เนี่ยมันโดดมาได้นะครับ โอเค อ๋อ นั่นไง ผมเจอรถแล้ว แต่เราจะยังไม่ขับ นี่ครับ รถก็จะมีอยู่แบบเนี้ยครับ แบบนี้อยู่แบบเดียวแต่สีมันจะเยอะหน่อย ไม่เยอะมากหรอก อ๋อ ระบบอะไรต่างๆมันก็ยัง เหมือนเดิมอยู่ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากเท่าไหร่ เนี่ยเวลาสตาร์ทรถก็เหมือนเดิมครับ ซอมบี้จะไล่เรา โอเค เนี่ยครับ มันก็จะมีแมปให้ด้วย เนี่ย มันก็จะบอกว่าเราอยู่ตรงไหน โอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกัน ส่วนเรื่อง skill ก็ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี skill อะไรเลย crafting ก็ยัง craft อะไรไม่ได้เลยเหมือนเดิม โอเค โอเคครับ โอเคครับ ทางไหนวะเลย โหลอะไรตอนนี้วะ ครับ ก็นี่ก็เป็นฟาร์ม ตามที่เข้าใจกัน ก็ของก็มีน้ำมัน มีของอะไรพวกนี้ก็ปกติครับ standard ธรรมดา โอเคครับ มันจะมีอุโมงค์อยู่ด้วย ตรงนู้น ตรงเดี๋ยวเนี่ย ตรงนู้นอ่ะ ตรงนู้นอ่ะ ผมยังไม่ได้ลองไปดูเลย โอเค งั้นวันนี้เราจะลองไปดูกัน ก็การขับรถนี่ก็จะกินน้ำมันเยอะมากนะครับ แป๊บเดียวน้ำมันลดแล้ว โอเคครับ งั้นเราจะไปทางลัดแล้วกัน โอเค ก็ ตรงนี้ก็เขาจะทำให้เป็นทางตันอะไรประมาณนั้นมั้ง โอเคครับ ก็เราจะไปต่อไม่ได้ เราติดแค่ตรงนี้เนี่ย ผมกด W นั่นแหละ นะครับ วิ่งก็จะติดตรงนี้ แค่ตรงนี้ โอเคครับ งั้น ผมขอลาไปก่อนแล้วกัน สำหรับวันนี้ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ ถ้า ไม่ใช่ว่าอย่าลืม Subscribe หรือไลค์กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ